หล่อแล้วก็ฮอตเช่นกันนะครับ อย่างซีพฤกษ์นะ ที่ช่วงนี้นะครับเขากำลังถ่ายทำซีรีส์นะครับ Zomvivor มหาลัยคลั่งนะครับ พร้อมกับซีรีส์นะครับข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ เชื่อว่าปีนี้แหละน่าจะได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนงานอีเวนต์นี่ก็มีแบบว่าให้แฟนๆได้ดูแบบว่ากันอย่างเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ถึงงานจะแน่นสักแค่ไหนนะครับ แต่ความเป็นตัวพ่อตัว daddy นะของสายแฟชั่นเนี่ยของหนุ่มซีก็ปังเช่นกันนะครับเพราะล่าสุดทางค่ายนะครับดูมันดิเพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีว่าหนุ่มซีนะครับเตรียมไปเฉิดฉายที่ประเทศอิตาลี เพื่อไปร่วมงานแฟชั่นโชว์นะครับของแบรนด์ COS นะครับในวันที่ 26 มีนาคม โดยให้ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า COS Rome Fashion Show ซีพฤกษ์ได้รับเกียรติจากแบรนด์ COS เข้าร่วมงาน COS Spring Summer COS Atelier นะคุณผู้ชม 2024 ณโรมประเทศอิตาลีในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาของกรุงโรมนะครับหรือเวลานะครับ 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ฝากส่งกำลังใจให้ซีและติดตามกันด้วยนะคะ ด้านเฮียซีของเรานะครับก็ได้มาอ้อนแฟนๆนะครับผ่าน X ไว้ว่าฝากส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการแอดแท็กนะครับ COS X ซีพฤกษ์นั่นเองคุณผู้ชม เชื่อว่าแฟนๆรอมากมายนะครับกับงานนี้อีกไม่นานนะวันนี้วันที่ 22นะคุณผู้ชมอีกประมาณ 4 วันเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าพอแฟนคลับรู้ข่าวดีนะครับ ก็ตื่นเต้นไม่แพ้เฮียซีเช่นกัน ได้ส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ประกาศนะครับ พร้อมลุยแล้วก็ support ผ่านแฮชแท็กนี้นะครับ กับแฮชแท็ก COS นะครับ X ซีพฤกษ์คุณผู้ชมจนมาแรง ติดเทรนด์ X เป็นอันดับที่ 1 กันไปเลยจ้า
จ้า เสียงหายแล้วจ้า
ปังอีกหนึ่งงาน ปัง ปังอีกหนึ่งงานนะครับ แล้วก็เชื่อว่ารอลุคแล้วกันว่าจะเป็นลุคประมาณไหนนะครับ แต่เชื่อว่าระดับเฮียซีนะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน เราให้ 1,000 คะแนนล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วก็มาดูแบบเต็มๆนะว่าสุดท้ายแล้วจะแบบว่าออกมาปังขนาดไหนเชื่อว่าอิตาลีลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะ
เออ
เราติดตามกันได้นะครับ ก็เราติดตามบรรยากาศแล้วก็ติดตามภาพความเคลื่อนไหวกันได้ทางที่ดาราเดลี่นะครับ
ครับ
ดูสิลุคไหนก็เอาอยู่นะ รอด